No Sugar No Regrets ค่ะ ขายดิบขายดีกันไปแล้วนะคะสำหรับ Pepsi Max สูตรไม่มีน้ำตาล หลังจากที่สัปดาห์ก่อนค่ะ มีการปล่อยกระป๋อง Pepsi ดีไซน์ใหม่นะคะ ที่มี จีซู แบล็คพิ้งค์ ค่ะอยู่ข้างกระป๋อง โอ้ยต้องบอกนะคะว่าตามหายากมากๆค่ะ วิ่งไปหลายที่นะคะ กว่าจะได้มา และแล้วค่ะ หลายคนก็คงจะกำลังนะคะ รอดีไซน์ต่อไปค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็เขานะคะบอกว่าจะค่อยๆทยอยปล่อยออกมาค่ะ และวันนี้ค่ะเขาก็มีกำหนดนะคะ 27 พฤศจิกายนค่ะ 1 ทุ่ม 45 นะคะ เขาจะมีการยิง ad ค่ะ บนจอ LED ขนาดใหญ่ที่มาบุญครองนะคะ แล้วก็คุณสามารถติดตามชมนะคะ ผ่านทางไลฟ์สดทาง Facebook ของทาง Pepsi ด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อจะเผยโฉมนะคะกระป๋องลายใหม่ค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะก็เป็นเงาลางๆนะคะมาให้เราดูก่อนเลยนะคะ คุณล่ะคะลองทายดูสิคะว่าคราวนี้เนี่ยจะเป็นใครนะคะ จะเป็นโรเซ่หรือว่าจะเป็นเจนนี่ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นลิซ่าไว้ผมยาวกันนะ ก็คืนนี้ค่ะจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ดีไซน์ถัดไปนะคะต่อจากจีซูค่ะจะเป็นใครกันนะ 1 ทุ่ม 45 ค่ะได้รู้กันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเขาก็จะทยอยเนาะเอาวางจำหน่ายนะคะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปอีกเช่นเคยค่ะ ก็จะได้สะสมกันนะคะทั้ง 4 แบบเลยนะ แต่ค่อยๆทยอยปล่อยออกมานะคะ อาทิตย์ละแบบค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเงาลางๆนะ มาให้ทายเล่นกันก่อนนะคะ คุณล่ะคะคิดว่าเป็นใครนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า